เอา เทเลยครับ เอา เทเทเท เอามันนี่แหละลุยลุยเนี่ย นี่ เออแม่นละบัน <laughs> โอ้คักคักพี่น้อง <laughs> ไปค่อยๆกันพี่น้องเอ้ย ต้มตั้งแต่ยังบ่เปื่อยเนาะพี่น้อง มาเป็นขาแข็งๆโอ้ย สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนนะครับพบพ้อกับผมจ่ากวางชาแนลพี่น้องครับ เอาขาจอกพี่น้องครับมื้อนี้ ปิดก่อน เอามาอุ่นน้ำพี่น้องย่านมันบ่ฮ้อนแล้วต้องกินแบบฮ้อนๆเนาะ ขาจอกกับซีฟู้ด เบิ่งพี่น้องเอ้ย มา ต้องบอกว่าแบบเปื่อยๆเลย นี่ โอ้โหควนควนห่วยๆขาจอกงัว อุ้ย <laughs> เปื่อยเติบอยู่ดอกครับพี่น้องเบิ่งจาก อาการแล้ว เบิ่ง กินแต่ต้มขมเนาะ ลองแบบอิหยังก็ แบบต้มเปื่อยเบิ่งดูแล้วก็เอาซีฟู้ดเบิ่ง เทียมันได้ เอาละเทียได้ความรู้สึก แบบใหม่ปาดควรตัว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  เอาประมาณหนึ่งพี่น้อง <laughs> เอานี่ใส่บันเอาซ้อน <laughs> เอา เทเลยครับ เอา เทเทเท เอามันนี่แหละลุยลุยเนี่ย นี่ เออแม่นละบัน <laughs> โอ้คักคักพี่น้อง อันนี้เป็น คะน้า แช่เย็นครับ มับ เอาบักเขือ บักเขือพี่น้อง เอาบักเขือใส่น้ำพี่น้องว่าเห็นจ่ากวางถ่ายคลิปพี่น้องก็มีความสุขนำจ่ากวางก็มีความสุขนำพี่น้องนะครับเห็นคอมเมนต์พี่น้องส่งมาให้จ่ากวางทุกมือเนาะครับเนาะ เอา เอาประมาณนึงกันมันยังบ่พอจังเอาขึ้นใส่ไม้เนาะครับพี่น้องมา แซ่บๆน้ำกันครับอู้ยฮ้อนฮ้อนแท้ๆ <laughs> โอ้ย อืม ลุยเด้อครับพี่น้องรอบนี้ ลุยคือเก่า อันใดได้ ไปมันกัน อืม เปื่อยดีครับพี่น้อง อันนี้เป็นผักสะเดาดินพี่น้อง รอบนี้ขอสดครับ กินสด ส่วนใหญ่มันจะไปลวกเนาะ ไปค่อยๆก่อน <laughs> ไปค่อยๆก่อนพี่น้องเอ้ย ต้มตั้งแต่ยังบ่เปื่อยเนาะพี่น้อง มาเป็นขาแข็งๆ โอ้ย อืม กรอบฮอดบักเขือบัด นอกเย็น อันนี้เป็นเอ็นครับ อย่างพี่น้อง <laughs> เกือบแล้ว <laughs> อืม ก็มันสิแซ่บนี่เวลาเฮาหยำมันสิกรุบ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 ครับพี่น้อง คันเฮาต้มเติมเครื่องเติมหยังเติมสมุนไพรให้มันแซ่บกว่านี้โอ้ยังสิคักพี่น้อง อื้อ อื้อ อื้อมอเตอร์ไซค์ซิ่งพี่น้อง อื้อ หลุด ออกมาข้างนอกสิก็สิมีปัญหาเรื่องมอเตอร์ไซค์ซิ่งครับ เป็นพื้นที่ของมอเตอร์ไซค์ซิ่งเป็นเนาะพี่น้อง อืม เอาพี่น้องครับ ต้มต้มเปื่อย อ่า ขางัวนะครับหรือว่าขาจอก นะครับรอบนี้บ่ได้ต้มขมจากกวงเอามา ใส่กับซีฟู้ดลองเบิ่งแต่ว่าต้มเปื่อยๆในเด้อพี่น้องครับ ก็มันสิแซ่บเวลาเวลาขานี่คันเฮาบ่ต้มมันเปื่อยอีหลีมันสิหยำยากนะครับจากกวงมาต้มเองนี่พี่น้อง <laughs> ต้มเองพี่น้องครับต้มใส่เตา เตาถ่านนะครับทุกเมนูนะครับใส่ใจนะครับในการนำเสนอให้กับพี่น้องได้รับชมนะครับเฮ็ดเองนะครับเก้าสิบแปด เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเฮ็ดเองทั้งเบิดพี่น้องครับ จังแถวมาถ่ายทอดให้พี่น้องได้รับชมทุกๆมื้อ นะครับขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อครับพี่น้องที่กดติดตามจากวงนะครับยอด ซับสไครบ์ เพิ่มขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ กำลังใจจากพี่น้องนะครับให้จากวงได้เฮ็ดคลิปใหม่ๆ หาเมนูกับข้าวกับน้ำบ้านเฮานะครับเปลี่ยนแปลงไปบ้างนะครับทะเลบ้างอีสานบ้างนะครับผสม กันไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะจากวงยังอยู่ในภาคกลางอยู่ ถ้าจากวงได้ไปอยู่ภาคอีสานนะครับจากวงอาจสิได้หากับข้าวนอกน้ำนะครับแบบอีสานบ้านเฮานะครับฝากพี่น้องที่ไปอยู่ในหลายๆต่างจังหวัดเนาะบ่ว่าสิเป็นทางกรุงเทพเนี่ยต่างประเทศเนี่ยหลายๆท่านนะครับที่เขามารับชมคลิปของจากวง ขอบพระคุณหลายๆครับพี่น้องครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ